สวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมาถ่ายต้นที่ เราใส่ผงมหัศจรรย์ไตรโคโรมาของเรานะครับ ครบเจ็ดวันพอดีนะครับ อ่า ว่าผลงาน ว่าผงมหัศจรรย์ของเราทำงานได้ดีหรือไม่นะครับ เพราะว่าตอนนั้น ยอดแห้งเหลืองอ่า อ่าไม่มีทีท่าจะมียอดได้นะครับ เพราะว่ามันจะแห้งเหี่ยวรีบนะครับ มันจะรีบใบก็เหลืองใบใบลายใบเหลืองใบหลุดร่วงนะครับ แต่ตอนนี้น้องเขียวขึ้นมาแล้วก็ มียอดแตกขึ้นมาให้เห็นนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แต่ยอดของน้องเขาก็จะยังไม่อวบอ้วนนะ เพราะว่าทุเรียนของเรามัน โทรมและป่วยและเหลืองด้วยนะครับ แค่ได้ยอดออกมาให้เห็นก่อนนะครับ อ่า ครบเจ็ดวัน อ่า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ครับ ต้นนี้พิกัดก็อยู่กับต้น อ่า ข่าด่างของเรานะครับ อ่า ไม่ใช่ถ่ายต้นอื่นนะครับ เพื่อความแม่นยำ <laughs> ความสบายใจของเพื่อนๆนะครับว่าถ่ายคนละต้นหรือเปล่านะครับ อ้าวนี่ขนาดใบเหลืองๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เหลืองไหมครับ เหลืองไหม เหลืองและโทรมนะป่วยแล้วก็ยอดแห้งด้วยนะครับ เนี่ย แต่ตอนนี้ อ่า ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ เนี่ย อ่า ตอนนี้ยอดก็แทงออกมาแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย อ่า เห็นไหมเนี่ยยอดนะครับ แต่ยอดของน้องอะยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า น้องป่วยนะครับ อ่า ให้เห็นยอดแทงยอดอย่างนี้ สัญญาณที่ดีนะครับ ใครบอกว่าสายอินทรีย์อ่าช้าเห็นผลช้าครับ ตัวนี้เจ็ดวันนะครับ จากต้นทุเรียนที่ป่วยนะครับ อ่ายอดแห้งเห็นไหมเราตัดยอดออกหมดนะครับ ยอดแห้งยอดเหี่ยวนะครับนี่เห็นไหมยอดเก่านะครับ แต่ตอนนี้ น้องแทงยอดใหม่แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ เร็วแรงแซงทางโค้งคือนี่เลยนะครับผงมหัศจรรย์นะครับ ของเรานะครับดูนะครับ เนี่ย แทงยอดออกมาแล้วนี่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 เนี่ยสภาพของน้องเหลืองนะครับ ใบเหลืองใบซีดใบแห้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมยอดยอดเก่ามันแห้งนะครับ เนี่ย คือสภาพน้องไม่ได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณมาแล้วนะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ อ่า ยอดทั้งนั้นเลยนะครับ แตกออกมาแต่ตอนนี้ยอดของน้องอาจจะเล็กอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ออกมาแล้วนะครับ เนี่ย ใบเหลืองใบซีดนะครับ เนี่ยเห็นไหมลักษณะที่ผมบอกว่ายอดแห้งปลายแห้งนะครับนี่เห็นไหมนะครับ เนี่ยแห้งนะครับ เนี่ย อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้น้องฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนแรกเรามาปลูกทิ้งเฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้น้องแตกยอดแล้วเนี่ย ใบใหญ่ใบกลางแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ยอดมาแล้วใบมาแล้วนะครับ สัญญาณที่ดีนะครับ ใบก็เขียวเข้มขึ้นมานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แทงยอดแล้วครับ อ่านะครับ ผงมหัศจรรย์ของเรานะครับ ที่เราใส่ได้ครบเจ็ดวันนะครับ <coughs> แต่ยอดของน้องอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ตอนนี้รากเดินดีนะครับ ถึงยอดยอดถึงแตกนะครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม แทงมาใหม่แล้วนะครับ ดูนะครับ ได้เจ็ดวันนะครับสภาพน้องไม่แข็งแรงนะครับอ่าแข็งแรงไม่แข็งแรงก็ดูสภาพเอานะครับเหลือง นะเหลืองเหมือนอะไรนะครับดูเอาครับดูเอานะครับไม่ใช่เอาต้นแข็งแรงนะครับเอาต้นที่ป่วยๆโทรมๆนะครับ เราต้องทดลองดูนะครับอ่า เนี่ยเห็นไหมแห้งยอดแห้งอ่ะอันเก่าที่ยอดแห้งนะครับ แล้วก็หนีบออกตัดออกนะแห้งหมดเลยนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้สัญญาณน้องก็ออกมาจุ่มๆนะครับ ทีนี้เราก็จะเลี้ยงเอายอดใหม่นะครับพิกัดนะครับ พิกัดก็ต้นเดิมนะครับเนี่ยอ่า ต้นเดิมนะครับมีขาด่างด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะอ่า ใส่ ครบเจ็ดวันเราก็จะใส่นะครับอ่า เราจะใส่อีกอีกนะครับเจ็ดวันแล้วเราจะดูผลงานว่าน้องจะ อ่า ปฏิกิริยาเคยังไงนะครับเพราะว่าใส่ครบเจ็ดวันแล้วเรามาใส่อีกนะครับอ่าเราก็จะโรยใส่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ งวดนี้แล้วอีกเจ็ดวันเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆติดตามผลงานต่อไปนะครับ ว่ามันได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับ แต่ผมก็รู้แล้วว่ามันได้ผลนะครับแต่อยากอ่านำเสนอหรือว่า เอ่อให้เพื่อนๆได้เห็นได้รับชมกันแบบ แบบจะๆนะครับต้นทดลองนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับ อ่าใส่มากก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราฟื้นฟูต้นนะครับอ่าอาจจะเปลืองหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าต้นน้องเขาป่วยนะครับเนี่ยพิกัดนะครับ ที่เดิมนะครับต้นเดิมนะครับอ่า เราก็จะลดน้ำตามนะครับคุมโคนด้วยเศษวัชพืชทุกอย่างนะครับเราก็จะคุมไว้อย่างนี้นะครับ อ่า อ่าฝากให้เพื่อนๆติดตามนะครับผลงานนะครับเพราะว่า น้องป่วยน้องโทรมนะครับแต่สัญญาณมาแล้วนะครับอ่าแทงยอดใหม่แล้วนะครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับจะมาอัปเดตดูว่าน้องจะใบ ยอดใหม่จากกลางออกมาได้ใหญ่ได้ยาวไหมเพราะว่ามันรีบนะครับ เพราะน้องไม่สมบูรณ์นะครับยอดก็ออกรีบๆมา อ่าเพื่อนๆก็อีกเจ็ดวันนะครับเนี่ยมันจะออกอยู่แต่มันรีบๆนะครับเนี่ย ยอดไม่ไม่อวบไม่อ้วนนะครับเพราะว่าน้องอ่า รีบหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมกิ่งแห้งเนี่ย เนี่ยกิ่งแห้งเนี่ยเนี่ยกิ่งแห้งไปเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่านี่นะมันแห้งไปแล้วนะครับเนี่ย กิ่งของเขาแห้งไปยอดแห้งหมดเลยนะครับแล้วก็เหลือง อ่าเป็นลักษณะนี้ทุกกิ่งนะครับ ปลายยอดแห้งใบเหลืองนะครับดูนะครับนี่เหลืองอันนี้มันเพิ่งเขียวขึ้นมานะครับตามจริงนี่น้องอ่าถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่ใช่ผ่านกล้องนะจะเหลืองไม่สวยนะครับนี่ดูครับ แต่ตอนนี้ ใบก็ฟื้นขึ้นมาเขียวๆแล้วก็แทงยอดใหม่อยู่นะครับ อ่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับว่า อ่า อ่าผงมหัศจรรย์ของเราทำงานยังไงแล้วก็ เร็วขนาดไหนหรือลักษณะไหนที่ หนองอาจารย์เราทำงานนะครับว่า อ่าจะแตกยอดดีไหมรากเดินดีไหมครับอ่า เพื่อนๆติดตามอีกเจ็ดวันนะครับ อีกเจ็ดวันรอชมผลงานครับพิกัดเดิมนะครับอ่าต้นขาเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆถ้าใครติดตามผลงานก็จะจำได้นะครับต้นนี้นะครับ เจ็ดวันนะครับ อีกเจ็ดวันนะครับ นับจากจากวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ รอติดตามนะครับ ว่าจากต้นโทรมๆนะเราไม่เอาต้นสวยนะครับเราเอาต้นโทรมๆป่วยๆเหลืองๆด้วยนะครับ อ่าติดตามผลงานต่อไปนะครับ อีกเจ็ดวันนะครับ